มีน ข้อสอง สัญญากับพี่ มีนจะเอาพี่ออกจากที่นี่ให้ได้ ไม่ว่าต้องทำด้วยวิธีการอะไร มันอยู่ในนี้
ใคร
มันซุ่มรอพี่อยู่ในความมืด พี่เห็นมันอยู่ในห้อง ในร้าน ในเรือนงาน
ใคร
มันอยู่ในนี้แหละ อยู่ในนี้มันอยู่กับพี่ตลอดเวลาเลย
ใครพี่
มีนไม่เห็นมันเหรอ
พี่
มีนไม่เห็นเหรอ
พี่เห็นใคร
มันอยู่ในนี้ นี่ไง อยู่เนี่ยแหละ อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงเนี้ย มีนไม่เห็นเหรอ
พี่เชน
มันอยู่ตรงเนี้ย
ใจเย็นๆพี่
อยู่ พี่เห็นมัน พี่เห็นมันจริงๆนะมีน
มันไม่มีใครพี่
พี่ พี่เห็น พี่เห็นนนท์
ไม่มีพี่
พี่ไม่เชื่อพี่
พี่เชนใจเย็นๆนะ
พี่ไม่เชื่อพี่ พี่เห็นนนท์พี่ไม่เชื่อพี่ มันจะเอาชีวิตพี่ไปนะมีน พี่จะไม่ช่วยพี่เลยเหรอ พี่เห็นนนท์ มันจะเอาชีวิตพี่ไปอ่ะ
ไม่มี
พี่จะไม่ช่วยพี่จริงๆเหรอ พี่เห็นมันอยู่ทุกวันเลย พี่จะไม่ช่วยพี่จริงเหรอ ไปได้แล้ว ไอ้มันจะเอาพี่ไปอยู่กับมันอ่ะพี่ช่วยพี่หน่อย พี่